สวัสดีครับแฟนๆช่องปั่นไซโค้งครับอยู่กับผมเจตปั่นไซโค้งเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเจอกันทุกวันแบบนี้จัดไปวันละ3คู่ครับมาถึงค่ำคืนวันพุธนะครับแน่นอนผมเลือกเอา3คู่จากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในเวลาตี 2ครับแต่เริ่มที่ในกลุ่ม C ครับบาร์เซโลนาจากสเปนจะเปิดคัมป์นูเจอกับวิคตอเรียเพลเซนจากเช็กบาร์เซโลนาเนี่ยอยู่ในช่วงกำลังท็อปฟอร์มครับเกมล่าสุดก็บุกถล่มเซบีย่า 3-0 ครับดูเหมือนว่าชาบีจะเจอทีมที่ลงตัวนะครับตรงกลางอย่างบุสเกตเปดรี้แนวรุกทั้งอุสมันเดมเบเล่ราฟินยาโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เจอกับวิคตอเรียเพลเซนที่แม้ว่าจะออกสตาร์ทในลีกชนะรวดมา 3 นัด แต่ว่าปัญหาของเพลเซนคือตัวเจ็บ 6-7 ตัวครับผมว่าเกมนี้ต้านบาร์เซโลนาไม่อยู่จะยิงทะลุถึง 3 ประตูได้คู่นี้เชียร์บาร์เซโลนานะครับคู่ถัดมาในกลุ่ม D ครับท็อตแนมฮอสเปอร์จากอังกฤษจะเจอกับโอลิมปิกมาร์เซย์จากฝรั่งเศสครับสเปอร์ของคอนเต้ก็ออกสตาร์ทได้ดีในพรีเมียร์ลีกนะครับชนะ 4 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครเกมล่าสุดชนะฟูลแลมนะครับผู้เล่นที่ไม่ได้เป็นตัวจริงในเกมลีกล่าสุดทั้งอีวานเปริชิตกับเดยันคูรูเซฟสกี้น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงคืนนี้นะครับร่วมกับซนเฮืองมินแฮร์รี่เคนมีตรงกลางอย่างเปียคอยเบียครับในขณะที่มาร์เซก็ออกสตาร์ทในลีกเอิงได้อย่างยอดเยี่ยมครับชนะ 5 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครครับแต่ว่าปัญหาคืนนี้ 2 ตัวหลักอย่างดิมิทรี พาเยตยังเจ็บอเล็กซิสซานเชสที่ย้ายมาใหม่ก็ติดโทษแบนต่อเนื่องมาจากต้นสังกัดเดิมนะครับคืนนี้ลงไม่ได้ตัวหลักก็จะมีนูโน่ตาวาเลสมาเตโอเกวนโดซี่กองหน้าเป็นหลุยส์ซัวเรสครับแม้ว่ามาร์เซจะโชว์ฟอร์มได้ดีในลีกครับแต่ผมว่ามาตรฐานยังดูห่างจากสเปอร์ของคอนเต้นะครับยิ่งเกมนี้สเปอร์เล่นในบ้านผมว่าประตูแรกมาไวมีโอกาสไหลครับจะชนะ 1 ประตูไม่แน่ลุ้นเม็ด2เชียร์ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับปิดท้ายที่เวลาตี 2อีกคู่หนึ่งในกลุ่ม B ครับแอตเลติโกมาดริดจากสเปนจะเปิดบ้านเจอปอร์โต้จากโปรตุเกสแอตมาดริดเพิ่งจะบุกเสมอโซเซดัดมา 1-1 นะครับเฟเดเป้คืนนี้ติดโทษแบนลายของโตมาเลมาก็เจ็บลงไม่ได้นะครับตรงกลางจะเป็นโกเก้อักเซลวิเซลที่ถอยไปเล่นเกมรับคู่กองหน้าเป็นอาบาโรโมราต้ากับเจาเฟลิกโดยมีกริสมันกับอังเคิลกอริอาเป็นตัวสอดแทรกนะครับในขณะที่ปอร์โต้มีเปเป้พลังตัวเก่าคุมเกมรับตรงกลางมาติอุสอูริเบ้นะครับคู่กองหน้าเป็นเมดี้ตาเรมี่กับฟรานซิสโกอีวานิวซอนครับผมมองตั้งแต่เจอกันแล้วครับว่าบอลคู่นี้เป็นบอลบ้านใครบ้านมันเกมนี้เล่นในว่านตาครับความเขี้ยวของเดียโก้ซิเมโอเน่น่าจะพาแอตมาดริดเบียดชนะได้อย่างน้อย1ประตูเชียร์แอตเลติโกมาดริดนะครับสรุป3ทีมครับชอบไปที่บาร์เซโลนาท็อตแนมฮอสเปอร์และแอตเลติโกมาดริดนะครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวปั่นไซด์โค้งทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าปั่นไซด์โค้งตรงนี้แบบนี้ทุกวันครับการวิเคราะห์ฟุตบอลวันละ3คู่แบบสั้นๆนะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันครับโดยนี้3คู่เนี่ยจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก1คู่อ่ะ2คู่นะครับส่วน1คู่จะเป็นลีกเอิงในฝรั่งเศสดูคู่แรกเราไปดูที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนในเวลา 5:45 นะครับไปดูอาแจ็กซ์ครับวันนี้จะเล่นเปิดสนามใน UCL เจอกับทาง Glasgow Rangers ครับโดยคนนี้เจอกันมาเกมล่าสุดต้องย้อนไปถึงปี 2007 เสมอกัน1-1ครับก็ต้องบอกอาแจ็กซ์กำลังอยู่ในช่วงที่ดูดีมากๆนะครับผลงานเปิดสนามรอบแบ่งกลุ่ม ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย5ปีหลังสุดก็ชนะมา 5 เกมติดๆนะเพราะฉะนั้นชอบเล่นรอบแบ่งกลุ่มในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับส่วนทางเรนเจอร์สเจอของจริงอย่างเซลติกมาเกมล่าสุดอัดเละเทะเลย4-0นะครับน่าจะเสียความมั่นใจไปพอสมควรเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้อาแจ็กซ์เล่นในบ้านด้วยแล้วเรนเจอร์สมาแบบกล้าๆกลัวๆแบบนี้ผมมองว่าอาแจ็กซ์วันนี้น่าจะใสๆครับน่าจะเปิดบ้านเอาชนะเรนเจอร์ส3-1ประเดิม UCL ซีซั่นนี้นะครับคู่ที่2เราไปที่ลีกเอิญก่อนในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับไปดูลอริยองทีมอันดับ6ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางโอลิมปิกลียงทีมอันดับ4นะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทางลียงถล่มเอาชนะ4-1นะครับก็ต้องบอกว่าลอริยองซีซั่นนี้มาค่อนข้างจะดีนะครับแต่ว่าวันนี้เล่นในบ้านก็จริงแต่ว่าเจอของแข็งอย่างนี้งานหนักแน่ๆครับเพราะว่าตอนนี้ลียงก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับเปิดลีกมา5เกมแรกเนี่ยยังไม่มีแพ้ใครและเป็นการชนะถึง4และต้องบอกว่าแนวรุกเนี่ยกำลัง top form เลยทั้งมูซาเดเบเล่ทั้งคาวโตโกเอกองบี้วันนี้ผมมองว่าลอริยองเอาไม่อยู่แน่ครับคุณภาพเกมรุกแบบนี้ลียงน่าจะดีพอบุกมาชนะลอริยองได้ถึงบ้าน 2-0ครับคู่สุดท้ายเรากลับมาที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในเวลาตี 2ตรงไปดูนาโปลีครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางลิเวอร์พูลโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกัน1-1นะครับก็ต้องบอกว่านาโปลีฟอร์มในลีกค่อนข้างจะดีนะครับยังไม่แพ้ใครเลยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาแล้วพวกเขาแข็งแกร่งเสมอยามที่เล่นในบ้านนะครับตรงข้ามกับลิเวอร์พูลครับออกสตาร์ทปีนี้ได้ค่อนข้างจะแย่นะฮะแล้วก็ต้องไม่น่าเชื่อนะครับว่าลิเวอร์พูลเล่นมาในซีซั่นนี้ในเกมเยือนเนี่ยเอาชนะใครไม่ได้เลยนะครับแล้วก็มองไปที่ภาพรวมเนี่ยช่วงลิเวอร์พูลกำลัง hot form สดๆเนี่ยยังเอานาโปลีไม่ค่อยลงเลยเวลาที่เจอกันนะครับเพราะฉะนั้นมาสภาพนี้นาโปลีเล่นในบ้านด้วยผมมองว่าอย่างน้อยนาโปลีจะยันได้ครับคู่นี้น่าจะจบที่ผลเสมอกัน2-2ครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับสนับสนุนกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราปั่นไซโค้งด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วแต่ต้องเตือนไว้ก่อนนะครับอยากจะร่วมกิจกรรมดีๆเนี่ยอย่าลืมตามไปที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับรับรองว่าเป็นกิจกรรมดีๆให้คุณได้สนุกกันทุกวันครับวันนี้อีกครั้งครับหมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆปั่นไซด์โค้งนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้กับเจ๊ดำปั่นไซด์โค้งวันนี้ UCL ค่ำคืนวันพุธนะครับตี 2ตรงทั้ง 3 คู่เลยนะนาโปลีพบกับลิเวอร์พูลนะครับนาโปลีชนะ 3 เสมอ 2ลิเวอร์พูลชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 จาก 5 เกมหลังสุด head to head ลิเวอร์พูลเป็นรองครับชนะได้ 1 เสมอ 1 และแพ้นาโปลีไปถึง 3 นัดจาก 5 เกมหลังสุดนะครับตัวผู้เล่นครับนาโปลีวันนี้คิมมินแจสตานิสลาฟโลบอตกาและทางด้านของมาเตโอโปลิตาโน่นะครับส่วนหงแดงลิเวอร์พูลครับเวอร์จิลฟานไดฟาบินโยโมซาลาพร้อมทั้งหมดคู่นี้หงแดงบุกไปบังคับชนะ 1 ประตูแฟนๆเฮ 1 แขนนะยิงมากกว่านั้น 2 ประตูขึ้นไปเฮเต็มๆที่เราดูแล้วแม้จะสูสีแต่เชื่อลิเวอร์พูลดูดีกว่านะครับน่าจะเก็บ 3 แต้มแรกของซีซั่นนี้ได้ใน UCL นะมองไปที่ลิเวอร์พูล ไปต่อกันที่อินเตอร์มิลานนะครับพบกับบาเยิร์นมิวนิกนะอินเตอร์ชนะ 3 แพ้ 2 บาเยิร์นชนะ 3 เสมอ 2 ไม่แพ้ใคร head to head บาเยิร์นดีกว่าชนะได้ 3 แพ้อินเตอร์ไป 2 นัดนะครับจาก 5 เกมหลังสุดนะตัวผู้เล่นครับอินเตอร์วันนี้มิลานสคริเนียครับฮาคานชคาโนลูและลาตาโรมาติเนสส่วนบาเยิร์นครับมาไตสเตลิกโยโชคิมิซาดิโอมาเน่พร้อมเช่นเดียวกันคู่นี้บาเยิร์นแค่ชนะทุกอย่างจบแฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอหงายท้องเหมือนกันซึ่งนำดูแล้วดูดีกว่าอินเตอร์เจ้าถิ่นนะแม้จะเป็นทีมเยือนนะครับวันนี้ประตูเดียวเพียงพอมองไปที่บาเยิร์นมิวนิก ปิดท้ายกันที่บาร์เซโลนาพบกับวิกตอเรียเพลเซนนะครับบาซ่าชนะ3เสมอ2เพลเซนชนะ4เสมอ1จาก5นัดล่าสุดคู่นี้เจอกันเมื่อปี 2011 เนี่ยบาซ่าชนะได้ทั้ง2เกมนะตัวเล่นครับบาซ่าวันนี้นะครับเอริกาเซียเปดรีและโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ส่วนเพลเซนครับมีลูคัสเฮดายานซิโกราและโตมาชอรี่นะครับคู่นี้บาซ่าบังคับชนะ3ประตูแฟนๆถึงจะยิ้มกว้างได้2ประตูไม่พอนะต้อง3ลูกขึ้นไปซึ่งนำดูแล้วโอกาสที่บาซ่าจะชนะมีสูงเลยเล่นในบ้านแต่ไม่น่าถึง3ประตูมองทีมเยือนครับวิกตอเรียเพลเซนเอาวันนี้ฝากแฟนๆปั่นไซด์โค้งทั้ง3ทีมนี้นะครับลิเวอร์พูลบาเยิร์นมิวนิกและวิกตอเรียเพลเซนนะก็อย่าลืมนะครับร่วมสนุกกิจกรรมของเราได้นะทุกช่องทางของปั่นไซด์โค้งไลน์แอดด้านล่างยังไงไปร่วมสนุกกันได้เลยนะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะครับกับเจ๊ดำปั่นไซด์โค้งวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ